สวัสดีครับเพื่อนๆครับตัวนี้นะครับเป็น หลอดไฟแคมปิ้งนะครับหรือว่าที่หลายๆแม่ค้าหลายๆคนเรียกว่าหลอดแม่ค้านะครับตัวนี้เนี่ยเป็นไฟชาร์จได้รุ่น 2 in 1 นะครับขนาด 120 วัตต์ตัวนี้สว่างมากนะครับแล้วก็ที่บอกว่าเป็นรุ่น 2 in 1 นี่คือเขาสามารถชาร์จได้ 2 แบบนะครับคือบนหัวเขาเนี่ยจะมีโซล่าเซลล์ด้วยนะครับเราสามารถเอาไปตากแดดแล้วก็ชาร์จได้เลย แล้วก็ตรงนี้เขาจะให้สายชาร์จมาด้วยนะถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการเอาไปชาร์จก็สามารถชาร์จกับช่อง USB ได้เลยนะครับสามารถเอาไปชาร์จเวลาเราชาร์จเราก็เอามาเสียบ รูนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่านี่ขนาดผมอยู่ภายในคอนโดนะครับ ไฟชาร์จก็ขึ้นแหละเพราะว่ามันกลางวันอยู่ นะครับ ไฟชาร์จขึ้นคือไม่จำเป็นที่ต้องตากแดดเต็มๆก็ได้นะนี่ก็ชาร์จแล้วครับแต่ถ้าเกิดต้องการชาร์จให้ไวนะครับก็สามารถเอาไปเสียบชาร์จกับพวก power bank เสียบชาร์จกับที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้เลยตัวหลอดนี่นะครับมี ทั้งหมด5จังหวะนะครับเวลาเราปรับเปลี่ยนจังหวะเรากดปุ่มนี้นะครับจะมีจังหวะ5จังหวะจังหวะ SOS ด้วยนะครับอีกทีหนึ่งก็ดับนะครับ มีตะขอด้วยนะครับเอาไว้แขวนเกี่ยว เหมาะมากนะครับเพื่อนๆเหมาะติดไว้ที่บ้านกันทุกคนเลยก็คือเวลา ไฟดับที่บ้านอะไรเงี้ยเราก็สามารถเอามาห้อยแขวนได้เลยนะครับอันเดียวเนี่ยดีกว่าไฟฉายก็ไฟฉายเนี่ยมันเวลาส่องเนี่ยมันส่องเป็นจุดใช่ไหมอันนี้เนี่ยติดอันเดียวเนี่ย กระจายทั้งห้องทำให้ห้องบริเวณห้องเนี่ยสว่างทั้งหมดเลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับอยากจะเอาไปแขวนขายของบริเวณที่ที่ไม่มีไฟฟ้านะเราก็แขวนแล้วขายของได้เลยตัวนี้เนี่ยเปิดแรงสุดเนี่ยนะครับสามารถอยู่ได้นานถึง5ชั่วโมงเลยนะครับคือถ้าเกิดเราเปิดเบาหน่อยอย่างเกียร์เนี่ยก็อยู่ได้7ชั่วโมงเกียร์นี้ก็อาจจะได้อยู่ได้10ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะเราก็จะมีจังหวะกระพริบนะครับเหมาะไว้ติดในรถอะไรเงี้ยเวลารถเสียอยู่ข้างทางอะไรเงี้ยนะครับเราสามารถ เปิดเป็นไฟกระพริบขอทางได้นะแล้วก็มีจังหวะ SOS ด้วยนะครับอันนี้เหมาะกับไว้แบบเอาไปแคมปิ้งหลงป่าอะไรเนี่ยเราก็หิ้วไปนะเราก็สามารถ ขอความช่วยเหลือได้นะครับจริงๆเหมาะมากนะสมมติถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการเอาไปแบบใช้ในป่าหรือว่าที่ที่ไม่มีที่ชาร์จอะเพราะว่าตัวนี้มันสามารถชาร์จกับ โซลาร์เซลล์ได้คือขอแค่มีแดดทุกที่มีแดดถูกไหมครับเราก็ไปตากแดดไว้แล้วพอกลางคืนเนี่ยเราก็มาใช้ ได้เลยนะครับอยู่ได้สูงสุดถึง10ชั่วโมงเลยนะครับตัวนี้ เหมาะมากนะครับสว่างมากด้วยนะเพื่อนๆเห็นว่าแบบ120วัตต์เนี่ยผมเอามาทดสอบแล้วนะครับมันสว่างกว่าของยี่ห้อธรรมดา200วัตต์เองนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นของไทเกอร์นะตาเสือเนี่ยเขาเก่งมากนะครับเรื่องพวก หลอดไฟชาร์จอะไรเงี้ยยี่ห้อเนี้ยไว้ใจได้เลยนะครับน้ำหนักกำลังดีไม่หนักแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปนะครับแล้วก็ ตกไม่แตกกระแทกไม่พังอยู่แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยกันน้ำด้วยนะครับเขามีจุกกันน้ำให้แล้วก็ตากแดดตากฝนได้เลยนะครับตัวนี้ไม่ได้ติดแบบอัตโนมัตินะครับคือไม่ใช่เวลามืดแล้วติดเองนะครับเวลาเราจะใช้เราค่อยไปเปิดเขานะครับเปิดเขาตัวนี้เนี่ยไฟที่ขึ้นมา4จุดเนี่ยก็คือแบตเตอรี่จะสังเกตว่า4จุดนี้คือแบตเตอรี่เต็มอยู่นะครับอาจจะลดลงมาเหลือ3จุด2จุด1จุดพอ1จุดเนี่ยเราก็เอาไปชาร์จได้แล้วนะครับ เหมาะมากตัวเนี้ย เหมาะไหม สว่างดีด้วยนะครับตัวนี้ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมีติดไว้ที่บ้านเลยกันทุกคนเลยนะครับหรือว่าจะไปแคมปิ้งหรือว่าจะเอาไปขายของนะครับเพราะว่าเน้นสว่างแล้วก็แบตเตอรี่อึดมากนะครับใช้ได้นานเลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่รับชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ